แต่ก่อนอื่นเราไปกันเรื่องนี้ดีไหมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เรามีการขีดเส้นใช่ไหมคะมีการพูดถึงตั้งแต่แม่ทัพภาคที่1บอกขีดเส้น10ตุลาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
เราจะดำเนินการในการปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่ประเทศไทย
ค่ะ
และหลายคนก็จับจ้องเอ๊ะวันที่10เป็นวัน deadline ที่เราจะไปยึดพื้นที่จะตะลุยเข้าไปจัดการอะไรหรือเปล่าเปล่าเลย
อืม
หลายวันที่ผ่านมาจนวันนี้ก้าวเข้าสู่วันที่16ใช่ไหม
ค่ะวันนี้ 14ค่ะ
อ่ะ 14
14ตุลาคมค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานเพิ่งมีปฏิบัติการที่ชัดเจน
ค่ะ
ไปดูกันเป็นไงคะเมื่อวานนี้
ก็ ค่ะในส่วนของเพจกองทัพบกทันกระแสนะคะมีการเปิดคลิปกองทัพภาคที่1เนี่ย คือทวงคืนแผ่นดินไทย4นาทีเท่านั้นนะคะโดยใช้รถถากถางหุ้มเกราะ D5 ค่ะเปิดคลิปทวงคืนแผ่นดิน4นาทีเรียบสิ้นซากเลยนะคะแต่ว่าแต่ ในส่วนของ ชาวเน็ตก็ยังบอกว่าเอ๊ะมันเป็นเพิงพักหลังเดียวเท่านั้น
อ๋อยังไม่ได้เยอะ
อยากจะเห็น
เดี๋ยวยังไม่ฟินยังไม่ฟิน
<laughs> ยังไม่ฟิน
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าก็ลุ้นกันตั้งแต่วันที่10แล้วล่ะว่าเราจะมีปฏิบัติการอะไรในการที่จะพูดง่ายๆนะผลักดันคนกัมพูชาที่อยู่ในดินแดนที่เป็นพื้นที่รอยต่อแต่จริงๆก็คือผืนแผ่นดินไทยนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ อืม
ออกไปนะคะเราอยากจะเห็นปฏิบัติการตรงนั้นแต่ว่าที่ผ่านมานะต้องบอกนะตั้งแต่วันที่10นะคะคุณวันดีทางทหารเองทางกองกำลังบุรพาเองโดยเฉพาะหน่วยเฉพาะกิจที่12ชก12เนี่ยก็มีการสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ไปการเก็บกู้นะคะแล้วก็ชุดทำลายวัตถุระเบิดเนี่ยลงพื้นที่ในการเก็บกู้ระเบิดเพราะเราไม่รู้ไงพื้นที่รอยต่อตรงนั้นหลายพื้นที่ที่เป็นชายแดนเนี่ย
นี่ แหละภาพที่เห็นนี่แหละ ค่ะ ค่ะ อืม
เราพบว่าเจอกู้เราเจอปัญหาว่าเราต้องไปเก็บกู้ระเบิดก่อนที่เราจะเข้ายึดพื้นที่
ค่ะ อา ค่ะ
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะว่าเราก็เริ่มมีเครื่องจักรหนักต่างๆใช่ไหมคะ 4นาทีที่เขามาเผยแพร่กันเครื่องจักรหนักต่างๆเนี่ยลงไปปฏิบัติการในการที่จะยึดคืนพื้นที่อันนี้น่าจะกำลังเก็บกู้ระเบิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะค่อยๆพิถีพิถัน
ซึ่ง เมื่อวานนี้เนี่ยเก็บกู้ได้2 ลูกด้วยกัน2 ทุ่นอีก 2และตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10ถึงวันที่13ตุลาคมที่ผ่านมาถ้านับถึงเมื่อวานนี้13ตุลาคมเนี่ย
อีก 2 ต้องบอกอีก 2 ค่ะ
เก็บกู้ไปแล้ว7ทุ่นด้วยกันนะคะแล้วก็แต่ละทุ่นเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานด้วย อันนี้ก็เวลาเก็บกู้เนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวัง อย่างที่เห็นนะคะค่อยๆขุดแบบนี้ ที่เก็บกู้ได้เนี่ยเป็นทุ่นระเบิด PMN 1 ทุ่นนะคะอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานแล้วก็ MN79 1 ทุ่นอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเช่นเดียวกันอันนี้ที่หนองหญ้าแก้ว2ทุ่นที่เก็บกู้ได้เมื่อวานนี้และอย่างที่บอกว่า1 ถึง 13 10 ถึง 13 ตุลาคมเนี่ย7ทุ่นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเขาคงต้องดำเนินการต่อไปพื้นที่ไหนเขาเรียกว่ามีการตรวจสอบแล้วมั่นใจว่าไม่มีทุ่นระเบิดอยู่นะคะเราก็คงจะค่อยๆรุกคืบเข้าไปได้ นะคะนี่ก็เป็นปฏิบัติการแล้วก็เชื่อว่านับจากตั้งแต่เมื่อวานและจากนี้ไปนะคะจนถึงก่อนสิ้นเดือนเนี่ยเราคงจะมีปฏิบัติการอะไรที่มันชัดเจนยิ่งขึ้นก็ต้องเกาะติดแล้วก็ติดตามนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยชาวบ้านเองก็เอาใจช่วยมากเหมือนกันนะคะอยากให้แบบปฏิบัติการแบบเด็ดขาดเลยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่จริงๆเราก็ต้องคำนึงถึงหลายๆปัจจัยด้วยเหมือนกันนะการดำเนินการอะไรอย่างไรเพราะเรารู้อยู่แล้วเนี่ยฝั่งกัมพูชาเขาเป็นช่างฟ้อง
ใช่ อืม
ทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ฟ้องตลอดเวลานะคะแต่ในขณะเดียวกันเราไม่ใช่ว่าเราไปกลัวเขานะแต่เราก็ต้องระมัดระวังทำอะไรด้วยความรอบคอบค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นมาตรการที่จากเบาไปหาหนักนะคะอันนี้เราก็ได้เห็นเมื่อวานนี้สำหรับการใช้ รถถากถางหุ้มเกราะ D5 เนี่ย ทำลายบ้านพักเป็นเพิงพักก็ว่าได้
อ๋อเป็นแค่เพิงพัก
นะคะเป็นแค่เพิงพักหนึ่งหลัง
เขาเลยไม่ค่อยฟินไงเขาบอกมันน้อยเกินไปเขาอยากให้เห็นบุกตะลุยเลยไปในจุดที่ตรงนั้นไม่ได้หรอกมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราต้องคอยดูนะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นเราเชื่อว่าหลังจากนี้นะคะ
ที่เห็น ค่ะ
ทางทหารคงจะต้องมีการรุกคืบมากกว่านี้
อืม
นะคะเราต้องค่อยๆดำเนินการต่อไป